เตรียมเปิดตัวรุ่น Minor Change สำหรับ Toyota Fortuner หลังจากแบรนด์รองอัดออปชั่นและเปิดตัวรุ่นใหม่ เตรียมใส่เครื่องยนต์ Mild Hybrid ใน Fortuner รุ่น Minor Change ปรับลดราคาถึง 200,000 บาทในรุ่นปัจจุบัน สวัสดีแฟนๆทาง DUKE Arena sport นะครับแล้วก็แฟนๆของ Toyota Fortuner ทุกท่านนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะมาอัปเดตในรุ่น Minor Change นะก่อนที่จะมีการ Model Change สำหรับตัว Toyota Fortuner นะครับหลังจากที่แบรนด์รองนะครับอย่าง Isuzu Mu X ก็มีการ Minor Change ไปนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับไปจนถึงรุ่นท็อปนะมีการอัดออปชั่นเข้ามานะครับหวังที่จะโค่นเจ้าตลาดอย่าง Toyota Fortuner นะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับ แล้วพี่โตของเรานะครับก็มีข่าวว่าจะมีการ Minor Change นะครับในส่วนรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับยังจะเป็นทรงเดิมอยู่นะครับในส่วนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน่าจะเป็นในตัวเครื่องยนต์นะครับที่จะมีการใส่ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาหรือว่า Mild Hybrid นะครับซึ่งรุ่นนี้นะเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะของเขานะก็มีตัว Mild Hybrid นะที่ขายอยู่ ที่แอฟริกานะครับในตัว Revo นะครับบ้านเราก็น่าเสียดายนะตอนที่เปิดตัว Revo Minor Change นะครับไม่มีเครื่องยนต์ Mild Hybrid เข้ามานะครับมีเฉพาะตัวเครื่องยนต์ที่ผ่าน Euro 5นะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของหน้าตาเพียงเล็กน้อยแล้วก็ภายในแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลย ในส่วนของ Fortuner ก็น่าจะเหมือนกันนะครับสำหรับดีไซน์นะภายในนะครับจะเป็นทรงเดิมก็มีความหรูหรา มีความเป็นเอกลักษณ์ของโตต้าอยู่แล้วนะสำหรับภายในนะไม่งั้นเขาคงจะไม่ครองตลาดทั้ง2 segment นะครับสำหรับตัว Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะก็ถือว่าอยู่ในช่วงปลายโมเดลทั้งคู่นะครับขายมาจะครบ 10 ปีแล้วนะครับ Minor Change ก็หลายรอบแล้วนะครับนี่ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของตัว Fortuner แล้วครับเราอาจจะได้เห็นในช่วงปลายปีนี้นะครับหรือไม่ก็ช่วงต้นปี 2025 นะครับมาดูกันว่า Mild Hybrid จะเข้า มาขายในบ้านเราจะเป็นรุ่นไหนรุ่นแรกนะจะเป็นพี่โตเราไหมที่จะนำนะครับในส่วนของยานยนต์ Mild Hybrid เข้ามาเป็นเจ้าแรกนะในรถยนต์ SUV PPV นะครับหรือจะ รอให้คู่แข่งเปิดมาก่อนแล้วค่อยตามนะครับแต่เนื่องด้วยคำว่าเจ้าตลาดต้องมาก่อนนะครับถึงจะยึดแล้วก็ครองตลาดของตัวเองไว้แบบยาวๆนะสำหรับ Toyota Fortuner นะ ในส่วนของขุมพลังนะครับยังเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร แล้วก็ 2.8 ลิตรนะครับรวมไปถึงในรุ่นใหม่ด้วยนะครับเครื่องยนต์เขาบอกว่าจะมีสมรรถนะเพิ่มขึ้นนะครับมาดูกันว่าจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาไหมสำหรับตัว Fortuner ในรุ่น Minor Change นะครับรุ่น MC นะรอบสุดท้ายก่อนที่จะ Model Change นะครับนี่สำหรับตัว Fortuner นะสำหรับเครื่องยนต์ Mild Hybrid นะครับ Toyota ถ้านำเข้ามาก็จะเป็นรุ่นแรกหรือว่าค่ายแรกนะที่ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปในรถ SUV PPV นะครับเขาบอกว่าจะมีเครื่องยนต์ V6 เข้ามาด้วยนะสำหรับตัว Hilux รุ่นใหม่รวมไปถึง Toyota Fortuner นะครับถ้าจะเอามาชนหรือว่าแข่งกับ ตัว Ford Everest นะทั้งตัวกระบะ Ranger แล้วก็ตัว Ford Everest นะที่มีเครื่องยนต์ V6 เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็เอาตัว GR เข้ามาแล้วนะ แต่ว่าเนื่องด้วยสมรรถนะรถมันอาจจะยังไม่ match แล้วก็อาจจะยังสู้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องมาดูว่ารุ่นใหม่นี้นะ จะมาทรงไหนสำหรับพี่โตของเรานะครับ แต่ภายในปีนี้หรือต้นปีหน้านะ เราจะได้เห็นรุ่น MC ของ Toyota Fortuner นะครับนี่ ด้านนอกนะ น่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับ detail น่าจะเป็นทรงเดิมนะครับ น่าจะเป็นเน้นในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ ถ้าจะเอามาทดสอบก่อนที่จะมีการ model change นะสำหรับรุ่นนี้นะ รวมไปถึง Hilux ด้วยนะครับเขาก็มีการออกแบบแล้วก็ทำตัวรถเสร็จแล้วนะ ก็ตอนนี้กำลังวิ่งทดสอบอยู่นะครับเราน่าจะได้เห็นในช่วงต้นปีหน้านะสำหรับตัว Hilux นะครับว่าจะออกมาทรงไหน เขาบอกว่าจะได้ DNA ของรุ่นพี่อย่างตัว Tacoma มานะ รวมไปถึง Fortuner ก็จะได้ DNA อย่างตัว Sequoia มานะ ถ้าได้ของ Land Cruiser มาด้วยก็จะถือว่ามีเซอร์ไพรส์แต่บ้านเรานะครับ ต้องลุ้นหนักหน่อยนะ เพราะว่าแต่ละค่ายเนี่ยรถก็ดีๆทั้งนั้นแต่ไม่เคยเอาเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่ายอื่นนะที่ไม่ใช่โตโยต้าก็เหมือนกันนะครับนี่ในบ้านเราไม่รู้เป็นไรนะครับรถดีๆนะไม่ค่อยนำเข้ามาขายนะ มีแต่ที่ขายอยู่ก็ดีนะ แต่ว่าที่สมรรถนะสูงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยนำเข้ามานะครับ ไม่ค่อยนำเข้ามาจำหน่ายเท่าไหร่นะทั้งตัวโตโยต้าก็มีรถนะครับหลายยี่ห้อนะทั้งที่ขายอย่างฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะก็มีรถสมรรถนะสูงรวมไปถึงรถ SUV PPV ก็มีเยอะนะครับ แต่มีเฉพาะตัว Fortuner นะที่เข้ามาแล้วก็ตัว Hilux นะครับที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะนอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีนะก็จะเป็นในส่วนของตัวรถซีดานรถเก๋งซะส่วนมากนะครับที่เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ มาดูกันว่านะรุ่น MC ของตัว Toyota Fortuner นะครับจะได้เครื่องยนต์ Mild Hybrid เข้ามาไหมนะเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะอย่างที่บอกไปที่แอฟริกานะตัว Hilux Revo นะก็เป็นเครื่องยนต์ Mild Hybrid 2.8 ลิตรนะครับนี่บ้านเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ทั้งที่เป็นฐานผลิตหลักของโตต้านะในรถ2 segment นี้นะครับทั้งตัวกระบะแล้วก็ตัว SUV PPV นะครับมาดูว่าพี่โตของเราจะขยับยังไงนะ เพราะว่าแบรนด์รองนะครับอัดออปชั่นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยหวังที่จะโค่นเจ้าตลาดนะที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทั้ง m ิ X เอง Ford Everest นะครับรวมไปถึง Mitsubishi Pajero Sport นะครับและ Nissan Terra นะก็ถือว่าตอนนี้ต่างที่จะขอส่วนแบ่งหรือว่าแย่งส่วนแบ่งจาก Toyota Fortuner ไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงที่บอกว่าอยู่ในช่วงปลายโมเดลแล้วใกล้ที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายแล้วสำหรับตัว Fortuner นะครับรวมไปถึง Hilux Revo ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งทั้ง 2 รุ่นนะครับ ถ้า Fortuner นะได้ DNA ของตัว Sequoia รุ่นพี่มานะก็จะมีความสปอร์ตนะครับนี่ความดุดันนะในส่วนของด้านหน้านะรวมไปถึงภายในนะครับ หน้าจอเราก็จะได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม รวมไปถึงหน้าจอเรือนไมล์ด้วยนะครับ ระบบนะความปลอดภัยรวมไปถึงอุปกรณ์ภายในนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกน่าจะจัดมาให้แบบเต็มๆนะถ้ายังกักอยู่นะ อาจจะเสร็จแบรนด์รองก็ได้นะสำหรับรถยนต์ SUV PPV นะที่เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องมาดูว่าพี่ตัวของเรา จะขยับยังไงในรุ่น Minor Change รวมไปถึงรุ่น All New นะครับ แต่เราอาจจะมองข้ามไปถึงรุ่น All New นะที่เขาจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันนะครับ ว่าจะออกมาทรงไหนนะครับ ส่วนในรุ่น Minor Change นะน่าจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเยอะนะครับ น่าจะเน้นไปในส่วนของตัวสมรรถนะเครื่องยนต์ซะมากกว่านะ น่าจะเอามาทดสอบนะ สำหรับในรุ่น Minor Change นะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้นะที่เขาจะนำเครื่องยนต์ตัวนี้เข้ามานะสำหรับ Mild Hybrid นะครับ เพื่อที่เอามาข่มขวัญนะสำหรับคู่แข่งแบรนด์รองนะหลาย ๆ ค่ายนะครับที่มีการอัดออปชั่นเข้ามาที่จะหวังโค่นเจ้าตลาด Fortuner นะในช่วงปลายโมเดลนี้นะครับ ในส่วนของตัวรถนะในปัจจุบันถือว่าตอนนี้มีส่วนลดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ถ้าใครจะออกช่วงนี้ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับตัว Fortuner นะครับได้รถที่มีสมรรถนะที่ดี แล้วก็ศูนย์บริการหลังการขายที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะในบ้านเรานะครับ แล้วก็การ service การหาอะไรค่อนข้างที่จะง่ายนะ เครื่องยนต์ก็ถือว่าใช้อึดทนนานนะสำหรับ Fortuner นะครับ ดีไซน์นะก็ถือว่าสวยหรูสปอร์ตนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะก็ยังดูทันสมัยอยู่ แม้ว่าจะขายมาแล้วนะ เกือบจะ 10 ปีนะสำหรับในโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีการ Minor Change มาหลายรอบแล้วนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตานะจนลงตัวแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์นะอยู่ในตัว Fortuner อยู่แล้วนะครับนี่ก็ถือว่าสวยงามนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต้องมาดูว่ารุ่นถัดไปจะออกมา ถ้าได้ DNA รุ่นพี่อย่างตัว Tacoma ทั้ง Sequoia มานะรถอาจจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะอาจจะไม่ได้เห็นทรงเหลี่ยมนะครับมีสันมีเหลี่ยมมีคมมากขึ้นกว่าเดิมนะแต่เขาบอกว่านะครับจะ คันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะแพลตฟอร์มต้องไปรอลุ้นว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดิมหรือว่าเป็นตัว TNGA นะครับถ้าได้ TNGA ก็ถือว่าดีเลยนะจะเป็นรุ่นแรกของตัว Fortuner แล้วก็ตัว Hilux เลยสำหรับตัว TNGA นะครับนี่ภายในนะครับนี่ ก็น่าจะเป็นทรงเดิมนะไม่น่ามีการปรับเปลี่ยนมากนักสำหรับตัว Minor Change นะหรือว่ารุ่น MC นะครับนี่ สาวกพี่โตนะครับคิดเห็นยังไงกับรุ่น Minor Change นะที่จะมีการใส่เครื่องยนต์ Mild Hybrid เข้ามานะแต่ว่าเราต้องลุ้นหนักหน่อยนะครับว่าจะได้ใช้ตอนไหนสำหรับตัว Mild Hybrid นะครับที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะสำหรับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอาจจะช่วยได้ไม่เยอะนะแต่ว่าก็ช่วยในส่วนของตัวถนอมแบตเตอรี่แล้วก็ พวก ตอนที่เราสตาร์ทรถหรือว่านะช่วยประหยัดน้ำมันนะก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับนวัตกรรมที่โตโยต้าจะนำเข้ามาจะเป็นเจ้าแรกไหมที่จะใส่มาในตัว SUV PHEV ในบ้านเราต้องรอติดตามปลายปีนี้